จุงกะจุงกะ สวัสดีจ้า จากฝั่งแคนาดาจ้า ก่อนหน้านี้เราทักทายเป็นภาษาส่วยนะจ๊ะ จงกะจงกะ คือสวัสดีเป็นภาษาส่วยจ้า อันนี้เป็นเค้กที่เราทำนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งที่สามอันนี้เป็นเค้กก้อนแรกเป็นวันเกิดของป๊าป๊า สี่สิบเก้า ปีนะจ๊ะ อันนี้เค้กก้อนแรกของมามี อันนี้เป็นเค้กก้อนที่สอง เป็นวันเกิดของป้าปู เป็นเค้กส้ม หน้านิ่มเค้กส้มนะจ๊ะ อันนี้ เค้กก้อนที่สามก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราเราดูที่เค้กก้อนที่สามของมามีนะคะ เค้กก้อนที่สามเป็นเค้กใบเตยนะจ๊ะ มีสามชิ้นประกบนะจ๊ะ ทำออกมาคือภูมิใจมาก สวย คือออกมาสวยเลย สี